กราบสวัสดีครับคุณผู้ชมกลับมากับผม GCT Rider นะฮะ วันนี้ไปร้าน Safe Zone กันนะครับผม Safe Zone มาหาวัยรุ่นแมกนัมนะ นี่เขาจะเอา giorno ซิ่งออกมานะครับผม นกเออ <laughs> หมายถึงนกที่โบยบินเมื่อกี้นะไม่ได้ไม่ได้สื่อ เพราะนกมัน in the air อยู่แล้ว จะโดนทิ่มตูดไหมเนี่ย สัตว์มาซะเร็วเลย ไป let's go <laughs> ใจจริงก็ไม่อยากฝ่าหรอก ถึงมันจะไม่มีคนแล้วก็เหอะ เดี๋ยวเผื่อเดิมมงดราม่าขึ้นมา งานเข้าอีก เนาะช่วงนี้อะไรก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ได้ง่ายเนาะ มันเป็นเรื่องธรรมดา แล้วตอนนี้ที่ต้องวิพากษ์วิจารณ์ให้มากกว่าคือเกจเกณฑ์น้ำมันผม มันเหลือขีดเดียวแต่มันยังไม่กระพริบ แต่ผมก็จะยังไม่เติม <laughs> ตอนนี้ผมวิ่งไปจากเต็มถังนะ ร้อยสี่สิบเก้าจุดสี่หรือจุดห้าเนี่ยเออจุดห้าก็ตีซะว่าร้อยห้าสิบโล เหลือขีดเดียวนะ แล้วก็พริบด้วยเชื่อไหมยังวิ่งได้อีกห้าสิบโลนะ เท่าที่เคยลองมาวิ่งสองร้อยสิบโล มันก็ยังไม่ออกอาการนะว่าจะหมดแต่มันก็ไปได้เรื่อยๆอ่ะ ไม่ใช่หรอกกลัวรุ่นนี้แบบไม่ออกอาการแต่แบบมาเลยอ่ะอาการมาเลยแล้วก็ไปเลยอ่ะพอหมดถังเลยฮะ อะไรเก้าสิบเลยโซนโรงเรียนแต่โรงเรียนน่าจะยังไม่เปิดเทอม นับด้วยเรื่องโควิดหรือเปล่า ไม่ค่อยดูข่าวอะไร <laughs> วิ่งเก้าสิบ อัตราบริโภคน้ำมันจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบกว่า ถ้าแช่ที่เก้าสิบนะ อยู่ที่สูตรการไล่เม็ดไล่ชามด้วยแหละถ้าไล่เม็ดหนักหน่อยมันก็จะประหยัดน้ำมัน แต่แค่มันต้องเค้นกว่าจะขึ้นไปถึงความเร็วสูงๆได้นะ เม็ดเบาก็ม้าออกไว แต่ม้าที่ออกมานั้นมันก็ต้องเหวี่ยงเหวี่ยงชามให้แรง นะชามมันไม่มีแรงที่จะผลักให้ตัวชามมันยืดให้มันดันตัวชามออกอ่ะฉะนั้นมันก็จะ คิดว่ามันน่าจะทำให้อ่าม้ามาเท่าไหร่ก็หมดเท่านั้นอะไรประมาณนี้ โอ้โหนักกล้าม โคตรเสียว หุ่นพี่แกได้มากอ่ะ <laughs> นี่เขาก่อนมาถ่ายรูปกันใต้สะพานนี้ใต้สะพานกับรถนี่ ภาพสวยนะ วิวสวยตอนกลางคืนเขาปิดไงก็สบายเลยจอดได้ใต้สะพานได้ไว้ถ่ายรูป ทำโรลลิ่งผมทำเส้นนี้แหละ โอ้โหฝนมืดปึ๊บว้าวไปแล้ว ดูจากสภาพแล้วไม่น่าใช่พี่นิว <laughs> พี่นิวแกหุ่นอย่างนี้แหละแต่แกไม่น่าขี่อย่างนี้นะ หมวกกันน็อกไม่ใช่ของแกได้ไม่ใช่ สำหรับใครที่ขับ ซี บี อาร์ ซี บี หกห้าศูนย์ หรือ ห้าร้อย อยู่นะสามารถมาที่นี่ได้นะฮะร้าน Safe Zone แนะนำ Safe Zone เจ้าของขี้เกียจครับ ไม่ใช่อะไรเจ้าของขี้เกียจ หางานได้เฉย เฮ้ยแต่งานดี จริงก็ทำทุกรุ่นแหละแต่ส่วนมากของแต่งจะขายเป็นของหกห้ากับห้าร้อยซะมากกว่า นะ ใครมีปัญหาเรื่องยางเข้ามาที่นี่ได้เลยเปลี่ยนยางอะไรไปหมู่บ้านนะเนี่ยก็เข้าอย่างนี้เลยเวลาขับมอเตอร์ไซค์มา อย่าขับเสียงดังแค่นั้นก็พอ ขับเสียงดังเดี๋ยวเขาด่า เนี่ยอย่างเงี้ยไม่ได้โดนด่า แต่กูทำล้อเล่นล้อเล่น อ้าวเรียบร้อยครับโดนล็อกล้อ policy ของหมู่บ้านนี่คือห้ามห้ามจอดรถอย่างนี้นะฮะ เข้มงวดมาก ใครจอดโดนล็อกล้อหมด จอดได้แค่เฉพาะโซนที่จัดไว้ให้ ซึ่งเมื่อกี้เป็นขาวแดงจอดไม่ได้แต่ไม่เข้าใจว่าทำไมขาวดำจอดได้มันก็กฎเดียวกันไม่ใช่หรอ เงี้ยแสดงปากซอยอะเนี่ยปากขอบขอบซอยจอดได้เพราะเป็นสีเหลือง อ้าวมีของมาส่งร้านพอดีเลยนะถอยเข้าไปแล้วนะ ยางมาลงพอดีเราไปรีวิวกัน กลางวันนี้ไม่ค่อยมีปัญหาแล้วฮะเพราะว่า ไม่มีใครเขานอนกันเวลานี้ ตื่นแล้ว บอกพี่เขาเหยียบไปได้ปะ เขาเล่นนะ เอ้ยเปิดร้านรีวัยรุ่น <laughs> เปิดร้านดิ <laughs> อยากอยาก ตัวพี่โทษนะ <laughs> ตรงนี้ได้ป่ะพี่ โอเค
กูก็มาส่งข้าวกะเพรา
ฮะกลัวนะ
กำลังหิวเลย
<laughs> กินมา นี่อันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน Safe Zone นะครับผม เจ้าของทำอะไรฮะ เจ้าของเซ็นรับของอยู่เจ้าของไม่ว่าง ชูสองนิ้วหน่อยสิวัยรุ่น
หืม
ชูสองนิ้วหน่อยสิ
Yeah.
แล้วเลยย้อนข้ามกลับไปฮะอ๋อไม่เคยครับพอดีผมเป็นคนขับรถเรียบร้อย
วันนี้ก็ยังเรียบร้อย
<laughs> อันนี้ทำอะไรเป็นรถเป็นอะไร
ตรวจโค้ด
เอาตัวโค้ดเฉยๆ
ลบไปแล้ว
เทาล้อแดง กันล้มสีเหลือง อืมก็ตามนั้นแหละ หมอโอเคใกล้ใกล้ครบเวลาอีกสี่นาที
มีคนสั่งยางตัวเดียวกูด้วยเหรอ
นี่พันเจ้าของร้าน จอดอย่างเดียว ซื้อมาตั้งแต่เริ่มผ่อนที่เราดูรีวิวกันไป ล่าสุดผ่อนหมดแล้วก็ยังจอดอยู่อย่างเดิม
สามกับสี่
<laughs> นี่ เอส พันป่ามอนนะ คาร์บอนเต็มลำ ตอนแรกเป็นลายเดียวกับที่รถที่ขโมยมา <laughs> แต่นี้ไม่ใช่รถขโมยนะนี่ เอส พันแท้นะอันนั้นอันนั้นพัน อาร์ ที่โดนขโมยพัน อาร์ แปลง นี่ double R แท้ดูจากหน้าไมล์ได้ อันนี้ศูนย์เก้าครับ ดูบอกก็รู้
แล้วมึงเอาสี่มาจับคู่แล้วก็สามทำไม
เนาะ
มึงเอาสี่มาจับคู่กับสามทำไมเนี่ย
กูถือมาก่อนเดี๋ยวเข้ามาเรียง
ของมาส่งพอดียางมาส่งนะโอเค
ตอนนี้สี่อยู่นี่
ใครชอบไลค์แชร์ subscribe ให้ด้วย bye ไปละ จุ๊บจุ๊บอีอีของแต่งเพียบนี่ไม่เชื่อมันดู กูจะปิดช่องแล้วกูยังจะรีวิวของแต่ง นี่ของแต่ง เอส พันก็มีหกห้าก็มี อันนี้อะไรไม่รู้ สีรถก็รับทำ น็อตก็มีปลอกแฮนด์ก็มีสตรงสเตอร์โซ่มีหมด ดี เอ็น เอกอง
เปลี่ยนไปเมื่อกี้ไงคันนั้น
น้ำมันเครื่อง
เปลี่ยนอะไร
แล้วก็ยาง
แอทแทกทู
โอเคตามนั้นแหละชีวิตหมูจุ๊บจุ๊บไปเจ้าของเซฮาย เจ้าของกูไม่สนใจอะไรเลย <laughs> ปิดกล้องเลยเฮีย
หน้า เพื่อนมึงพูดเลยคนเดียววะ เพื่อนมึงพูดเลยคนเดียววะ
อัดคลิปเหรอ
ทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ อันนี้แนะนำร้านร้านหน่อยได้ไหมครับช่าง
ไม่ครับไม่เอาครับไอ้เหี้ยกูอยากนอนครับ
เหี้ยเจ้าของร้านขี้เกียจชิบหายพูดไปตอนแรกเหี้ยมากของจริงนี่แม่งไม่แม่งไม่ต่างอะไรกับที่กูรีวิวไปตอนแรกเลย
อินดี้อินดี้ case by case เว้ย
ดี เขามีแต่ลูกค้าเลือกร้านอันนี้เจ้าของเลือกลูกค้า
เขาเรียกว่า case by case ทำตามออเดอร์
ไม่ทำตามใจทำตามตามอารมณ์ดีกว่าอยากจะทำก็ทำไม่อยากทำก็ไม่รับ เดี๋ยวไปละบาย
เคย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 เห็นร้าน
นะ
fine dining ไหมร้านอาหาร fine dining อ่ะ
อ่า
เออเขาจำกัดโต๊ะไงหัวหัวแล้วเป็นหมื่นกูก็เหมือนกัน
อ่า จำกัดลูกค้า
จำกัดลูกค้า
เหี้ยโคตรเหี้ยเลย
สโลแกนนะฮะลูกค้าต้องคุยรู้เรื่อง
ปกติลูกค้าคือพระเจ้าใช่ไหมอันนี้ ช่างคือพระเจ้า
พระเจ้าคือกู
จะทำก็ทำไม่ทำก็ออกไป
ผมพอใจราคานี้ครับ ไปทำก็ไป
พอไอ้เหี้ยปิดคลิปได้แล้ว เดี๋ยวเลยเวลา